วันที่ 14 มิถุนายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายสายัณห์ เมืองสอง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 2 เป็นประธานในการประชุมติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างเขื่อนหัวงานและอาคารประกอบ พร้อมส่วนประกอบอื่น โครงการอ่างเก็บน้ำน้ำปี้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดพะเยา ร่วมกับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ คณะผู้สังเกตการณ์ตามข้อตกลงคุณธรรม กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาควบคุมงาน และผู้รับจ้าง ณ ห้องประชุมเวียงเชียงม่วน โครงการอ่างเก็บน้ำน้ำปี้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดพะเยา วันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำยมน่าน และทำความเข้าใจร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานทางหลวงชนบทที่ 9 กรมทางหลวงชนบท เพื่อปฏิบัติตามมาตรการบริหารจัดการน้ำฤดูฝน ปี 2566 ของกรมชลประทาน โดยเน้นการเพิ่มปริมาณการระบายน้ำ ลดสิ่งก่อสร้างที่กีดขวางทางน้ำตามแนวคลองยมน่าน ในส่วนที่กรมทางหลวงชนบทรับผิดชอบ ทั้งนี้ได้รับการประสานงานกับสำนักงานชลประทานที่ 4 ในการใช้คลองยมน่านระบายน้ำหลากรับมือฤดูฝนปี 2566 ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2566 เป็นต้นไป จนกว่าจะสิ้นสุดฤดูน้ำหลากปี 2566 และในเวลา 13 นาฬิกา นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ให้นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เข้าพบที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการ ณ ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย เพื่อหารือแนวทางการเสนอข้ออนุมัติดำเนินโครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำหลากในเขตจังหวัดสุโขทัย เกิดประสิทธิภาพตามแผนงานพัฒนาแหล่งน้ำโครงการชลประทานขนาดใหญ่ ซึ่งกรมชลประทานได้ศึกษาไว้แล้วว่าจะต้องป้องกันปริมาณน้ำหลากจากอำเภอศรีสัชนาลัยได้ 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยระบายน้ำดังกล่าวออกเป็น 4 แนว ได้แก่ แนวแม่น้ำยมผ่านตัวเมืองสุโขทัย จำนวน 550 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แนวผันเข้าทุ่งท้ายประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ จำนวน 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แนวปรับปรุงคลองยมน่านจำนวน 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และแนวโครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวาจำนวน 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นายสุชาติ ทีฆสุข กล่าวว่า เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จำเป็นจะต้องเร่งดำเนินการโครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา เพราะจะช่วยให้การระบายน้ำออกทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำยม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนที่ได้มีการศึกษา และเป็นแนวทางที่ดีที่กำหนดไว้แล้ว อีกทั้งยังเป็นความต้องการของประชาชนในเขตจังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้ในส่วนของคลองระบายน้ำแม่น้ำยมสายเก่า ซึ่งรับน้ำจากคลองหกบาทจำนวน 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ขอให้กรมชลประทานเร่งรัดสำรวจออกแบบและก่อสร้างโดยเร็วเช่นกัน วันที่ 13 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายพิสิทธิ์ อุบลพิพัฒน์ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 5 มอบหมายให้ฝ่ายก่อสร้างที่ 3 ร่วมกับนางดอกจัน วงมา นายกเทศมนตรีตำบลหนองสนม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ โครงการหนึ่งคนหนึ่งต้นกล้า คืนพื้นที่สีเขียวให้ธรรมชาติ สร้างชุมชนให้มีชีวิต ภายใต้โครงการปลูกป่าชุมชน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้ เพิ่มพื้นที่ป่า ณ โครงการประตูระบายน้ำบ้านก่อ พร้อมระบบส่งน้ำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร